ไม่ว่าเราจะทำการเกษตรเกี่ยวกับอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางพาราหรือว่าฟักทองนะครับ ในเมื่อเราดูแลเอาใจใส่นะครับ ก็ได้ผลผลิตตอบแทนได้อย่างดีนะครับ อย่างเช่นยางพาราของผมนะครับ ก็ดูแลอย่างดีนะครับ อันนี้ก็กรีดได้ 3 มีดนะครับ ก็เต็มถ้วยแล้วนะครับ ก็ถือว่าดีมากนะครับ ถ้าเราดูแลดีก็ได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ ก็ดูแลอย่างดีนะครับ อันนี้หน้ายางผมก็บำรุงหน้ายางด้วยเมทาเล็กซิล ป้องกันเชื้อราไม่ให้เกิดเชื้อรานะครับ ได้หน้ายางที่สวยนะครับ แล้วก็บำรุงด้วยปุ๋ยน้ำนะครับ ไม่ใช่ยาเร่งนะครับ ผมใช้ยาปุ๋ยจริงๆนะครับ ผมใช้ปุ๋ยน้ำจริงๆนะครับ ก็เพื่ออนาคตของต้นยางของเราจะได้อยู่นานนะครับ ยางพารานะครับ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจระดับประเทศเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มียางพาราแล้ว ได้ปลูกเอาไว้นะครับ ก็จงรักษาบำรุงไว้ให้ดีนะครับ เพื่อให้ต้นยางของเราอยู่กับเราไปนานๆนะครับ เราจะได้เงินได้ทองจากยางพาราได้นานๆนะครับ ถึงเราจะมีมากมีน้อยก็เป็นของเรานะครับ ไม่ใช่ของใครเป็นของเราเราก็ต้องรักษาไว้ ถ้าใครที่เอาให้คนอื่นกรีดนะครับ แบ่งกันก็ เราก็ต้องดูแลด้วยนะครับ ไม่ใช่ปล่อยให้เขาดูแลอย่างเดียวนะครับ เราต้องไปดูแลด้วยนะครับ ปีหนึ่งผมก็ใส่ปุ๋ย2รอบนะครับ ถ้าปีไหนที่มีงบเยอะนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยเยอะหน่อยนะ แต่ว่าปีไหนที่มีงบน้อยก็จะใส่น้อยหน่อย แต่ว่าบ่อยๆครั้งนะครับ บ่อยครั้งดีที่สุดที่เราไม่ได้ใส่เลยนะ ใส่ปุ๋ยเคมีสลับกับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็จะทำให้น้ำยางของเรามีสม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าต้นยางของเราก็จะเป็น 1,600 นะครับ 1,600 ก็เป็นพันธุ์ที่ ทนต่อโรคนะครับ แล้วก็มีน้ำยางสม่ำเสมอ ถึงจะมีไม่เยอะเท่า 251 นะครับ แต่ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ น้ำยางสม่ำเสมอเลยนะ ไม่ได้น้อยหน้าเลยนะครับ ใครที่ขยันก็ยิ่งได้เยอะนะครับ ถ้าใครปลูกได้เยอะก็ได้เยอะเลยนะ เป็นที่น่าพอใจครับ อันนี้ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนข้าวโพดนะครับ เป็นเพื่อนฝั่งโน้นนะครับ นี่ครับ ยางของผมก็ 3 มีดนะครับ เต็มถ้วยเลยนะครับ อีกวันสองวันก็เก็บขายแล้วนะครับ ผมไม่ปล่อยไว้ให้เยอะนะครับ ก็อีก 2 มีดผมก็เก็บขายแล้วนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามช่องผมนะครับ ก็ฝากติดตามไว้นะครับ การเกษตรไม่ใช่ว่าเราทำแล้วไม่รวยนะครับ เราทำก็รวยได้เช่นกันนะครับ เราจงตั้งใจเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางพาราฟักทองนะครับ ฟักทองก็เป็นพืชระยะสั้นนะครับ เราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ภายใน 3 เดือนนะครับ ได้อัปเดตฟักทองแล้วก็ยางพาราเอาไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามช่องผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ